คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดสงขลาผมจะพามาชมวิวธรรมชาติอันสวยงามสุด unseen นะครับ มาดูกันว่าจะมีที่ไหนกันบ้างนะครับ
อยู่ดีๆไฟเครื่องโชว์นะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าถ้ามันมีปัญหาจริงนะ อาจจะต้องยกขึ้นรถไฟ แล้วก็เอาไปลงที่บางซื่อนะ
ออกมาตี 5เลยนะครับ เดี๋ยว เราจะเดินทางไปสมทบบังที่แยกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้ตรงเพชรเกษม ตัด 41 นะ เอ้ยเพชรเกษมตัด 43 นะฮะ เฮ้ย ไฟสวยจัง ผมจะบอกว่าพอมาขี่ในหาดใหญ่เนี่ย feel เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยเนี่ย มัน ก็ได้อีก mood หนึ่งนะครับ เป็นเมืองที่แบบมีเขาล้อมรอบเนาะ แจ๋วดี แต่ภาคใต้อากาศดีนะ 27-28 องศา อุณหภูมิตรงนี้มัน 25 นะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยหน้ารถจะเพี้ยนนิดนึง ตอนนี้เราอยู่บน 407 ถ้าตรงไปก็น่าจะเข้าถนนเพชรเกษมเลยนะ อันนี้มันเป็นรอบนอกนะ คือกลางคืนเขาปิดไฟแดงหมดเลยนะเนี่ย แบบ รถโล่งเลยอะไม่ต้องรอไฟแดง สบายหน่อย สวัสดีครับ <laughs> กาแฟสักหน่อยเดียว <laughs> เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่เขาเล่กันนะฮะ ห่างจากตัวเมืองหาดใหญ่ประมาณ 40-50 โลนะ เย็น เย็นสบายเลยอะตอนเช้า นี่ด้านหน้าเราเริ่มเป็นหมอกแล้วนะ เฮ้ยวันนี้เราเจอทะเลหมอกแน่เลยอะตอนเช้านี่ถ้าเจอนี่แบบ เฟี้ยวเลยนะ
GPS เกมค้างไป นะ มือถือเกมมันค้างมันไม่โหลด ไม่แน่ใจเหลือกี่โล
โอ้หมอกโอ้ โอ้สวยสวย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนผมว่าน่าจะเป็นทะเลหมอกเลยนะเนี่ย ตรงนี้เรียกว่าสะเดาแล้วนะครับ แล้วน่าจะเลี้ยวขวาไปทางปาดังนะ ถ้าไปเขตแดนก็ตรงไปนะฮะ เลี้ยวขวาไปปาดัง
นี่ไงอุทยานธรรมเขาเล่ เมื่อวานตรงนี้ฝนไม่ตกแน่เลยตรงนี้ไม่มีหมอกนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูข้างบนก่อนอาจจะเห็นหมอกไกลๆอะไรเงี้ย คือจริงๆที่ผมมาตรงเนี้ย ผมเห็นพี่บอลพาเที่ยวนะเขามาแล้วเอาเต็นท์ขึ้นไปกลางด้านบนแบบวิวสวยมาก แต่ไม่รู้ว่าใช่ลูกเดียวกันหรือเปล่านะครับผมทักไปหาแกแกก็บอกว่าเขาเล่ แต่ตอนนี้ก็เริ่มงงๆแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นป้ายบอกว่า จุดชมวิวทะเลหมอก360คิดว่าตรงนี้แล้วแหละ ถ้า360นะใช่เลย เดี๋ยวผมดูพิกัดให้อีกทีหนึ่งนะผมไม่มั่นใจว่าต้องขึ้นตรงไหน นี่มีป้ายบอกอยู่ ใช่ไหม ทะเลหมอกเขาเล่ในศาลเจ้าแม่กวนอิม อ๋อเข้าทางศาลเจ้าแม่กวนอิมเขาเล่เลย อ๋อนู่นเห็นแล้ว เฮ้ยนู่นไงมีคนอยู่ข้างบนด้วยนู่น ไปขึ้นไป โอ้ยคนมาเยอะ คนมาเยอะนะเนี่ย หรือเรามาช้าไปคนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยบาง
ตอนนี้เราก็มาถึงเขาเล่แล้วนะครับ หมุดที่เราต้องปักนะครับ ก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมเขาเล่เลย จอดตรงหน้าศาลเจ้าเลยนะครับ แล้วก็ เดินขึ้นทางขึ้นนะครับ นี่จะมีป้ายบอก วันนี้ก็นำโดยบางนิดนะครับ นี่จุดชมวิว360นี่เราต้องขึ้นไปตรงนี้ แต่เสียดายอ่ะไม่มีหมอกอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรข้างบนอาจจะสวยกว่าที่คิดก็ได้ เพราะเราอยู่ข้างล่างยังมองไม่เห็นว่ามีอะไร ไปดูเดียว เอามีห้องน้ำด้วย แต่ว่ายังล็อกอยู่นะ นี่นะครับก็จะมียอดเขาหัวล้านอยู่ด้านบนนะ300 เมตรครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากี่นาทีก็แล้วแต่คนด้วยนะ ด้านบนจะมี3แยก เลี้ยวซ้ายไปเขาเล่5นาที เลี้ยวขวา1ชั่วโมงไปอุทยานเขาเล่ ที่เราเห็นเป็นองค์พระอยู่ด้านล่างนั่นแหละ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูเขาหัวล้านก่อนดีกว่า300 เมตรน่าจะประมาณ10นาทีได้ไหมบัง15นาที ถ้าเราฟิตๆนะ <laughs> ถ้าใครฟิตก็เร็วอยู่ อย่าลืมเอาน้ำมาด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทางขึ้นมัน feel เหมือนอะไรวะ ภูกระดึง ภูกระดึงอย่างนี้เลยครับ อย่างเงี้ยพี่ขุนชอบ พี่ขุนมาได้นะครับ เขาเล่ ที่ผมบอกว่าพี่บอลมา แกเก่งนะ แบบแบกของขึ้นไปเลย เนี่ย เขาเอาเต็นท์ขึ้นไปกลางอะพี่บอล <laughs> ไปถึงข้างบนก็น่าจะมีแดดพอดีนะบังเนาะ มันน่าจะสวยเลยแหละ แต่ทางขึ้นเหมือนไอ้นี่เลยถ้ำนาคาเมื่อก่อนที่ <laughs> ตกใจ
คนเป็นลมอ่ะนะ
<laughs> ที่มีคนเป็นลม ทางอย่างนี้เลยครับ มีรากไม้ มีดิน มีหิน แดดเริ่มมาแล้วทุกคน อันนี้คือ3แยกที่ผมบอกนะ เลี้ยวขวาไปพุทธอุทยาน อีกประมาณ 60 นาที แต่ก็แล้วแต่ร่างกายนะ อันนี้ผมเดินขึ้นมาประมาณ 15 นาที เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายขึ้นไปจุดชมวิว 20 เมตรถึงละ เราต้องไต่หินก้อนนี้ขึ้นไปนะ โอ้
เป็นการตื่นเช้าที่มาเอารางวัลแบบ ยากมาก
ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ไงถึงแล้ว อ๋อ ก็ว่ามา 20 เมตร 5 นาที อ๋อ มันต้องไต่ตรงนี้พี่ โอเค เรียบร้อยถึงแล้ว
ได้ทุกคน ว้าวทุกคนสุดยอด
โอ้
สวยมาก
โอ้โห อ๋อ เมื่อกี้ที่เรามองเห็นคนจากด้านล่างก็คือตรงนี้เลย
ใช่ใช่ตรงนี้แหละ
เฮ้ย ตรงนี้ค่อยคุ้มค่ากับการตื่นเช้า อันไหนคือเนินนมสาว
นั่นน่ะสองลูก
อ๋อ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาเล่นะ จังหวัดสงขลานะครับ อันนี้อยู่ในอำเภอสะเดาใช่ไหมครับบัง อันนี้สะเดา ก็คือปาดังก็อยู่ในสะเดาใช่ไหม เป็นวิวที่แบบสวยมาก คือมันแปลกตรงที่ว่าเขาลูกเนี้ยมันเป็นเขาเดียวที่แบบโดดเด่นแต่ไกลเลยนะครับ คือแบบเป็นทุ่งกว้างๆล้อมรอบ แล้วก็ไกลๆก็จะมีภูเขาปะปายนะครับ ไม่แน่ใจว่าไกลๆฝั่งนู้นใช่เขาคอหงทางสงขลาหรือเปล่า ไอ้ทางหาดใหญ่หรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้เราเห็นเนินนมสาวที่อยู่ฝั่งมาเลด้วยนะครับ ตรงนั้นก็มองเห็นปาดังเบซา ตรงนี้ก็คือสะเดา เป็นด่านนอกนะครับ ด่านชายแดนตรงนี้อยู่ใกล้มาก คือตรงนี้เห็นแบบ360เลยแบบสวยอะ แนะนำว่าใครขึ้นมาก็เอาน้ำ ขึ้นมาด้วยนะขวดหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 15 ถึงครึ่งชั่วโมง แล้วแต่คนด้วยนะครับ อันนี้เราเดินขึ้นมากันไม่หยุดเลยก็ 15 นาที คนเจ้าถิ่นก็ยังไม่เคยมา
ไม่เคยมาครับ ครั้งแรกเหมือนกัน
สวยมาก แดดแรงมาก เดี๋ยวเราต้องลงแล้ว ลงมาถึงข้างล่างแล้วครับ เหงื่อแตก เหงื่อแตกเหงื่อแตนแต่เช้าแต่ว่าเดี๋ยวขี่รถไปก็จะดีขึ้นนะครับ
เดินทางกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปตรงด่าน ปาดังนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวบางจะพาเที่ยวสงขลานะครับ นี่แดดออกแล้วไม่มีละหมอกกระจายกระเจิงหมดละ คือแนะนำเลยว่าให้มาถึงสัก 5:30 นะ อันนี้ผมมาถึงก็เกือบ 6:30 ละ ถนนที่นี่ผมชอบมากๆเลย เพราะว่าเนี่ยมันเขียวขจี แล้วก็ร่มรื่นมาก แต่ว่าภาคใต้เนี่ยหมอกจะกระจายเร็วเหมือนกันนะ ก็ต้องกะเวลาดีๆนะ โอ้ยหน้ารถ24อ่ะ แต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ถึงหรอก น่าจะประมาณ27 เดี๋ยวจะมีน้องอีกคนหนึ่งมาด้วยนะครับ มาร่วมเดินทางด้วยนะครับ ก็คือน้องรุตน้องเคยพาผมมาเที่ยวอยู่ ตอนนั้นก็มากับบังด้วยนะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวน้องจะมาเที่ยวด้วยวันนี้ น้องว่างกลับมาพอดีนะ เอาจริงๆเลยโซนเนี้ยผมก็ไม่ค่อยได้มาเที่ยวเท่าไหร่นะ แบบโซนชายแดนเนี่ยฝั่งเนี้ยหลงรักบรรยากาศภาคใต้นะครับ มันดูดิเขียว เขียวสบายตามากเลย ขอเติมน้ำมันหน่อยฮะ อันนี้เป็นน้ำมันอะไรครับ
มันมาเลยนี่ฮะ
ของมาเลขวดเท่าไหร่ครับ
ขวด32 บาท
32 บาท อันนี้เป็น 97 หรือ 95 นะครับ
95
95 95 เอาเดี๋ยวเอาขวดหนึ่งครับ
มาจากไหนเมื่อกี้
ของผมมาจากกรุงเทพครับ
ไม่ดี95
ใส่น้ำมันมาเลเรียบร้อยนะครับ น้ำมันมาเลหอมมาก <laughs> คือของมาเลเขาเป็นแบบเบนซินเลยอะ ลองเอาผสมดูหน่อย น่าจะวิ่งดีขึ้นหน่อย สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง ข้าวเหนียวไก่สัก คนละห่อไหม
ได้ครับได้
ตลาด เดี๋ยวตรงนี้
เดี๋ยวไป ขึ้น ยอดเขาสองแผ่นดินกันนะครับเดี๋ยวให้น้องรุดนำให้ประเทศมาเลเซียเลี้ยวซ้าย ศุลกากรปาดังเลี้ยวซ้ายสงขลานี่ border นี่เยอะมากเลยนะ นี่รถมาเลก็น่าจะกลับ บ้านเขาเนาะ ส่วนรถบรรทุกเขาก็จะแยกนะเหมือนกับอันนั้นจะเป็นรถส่วนตัวรถเล็กมอไซค์อะไรอย่างเงี้ย ส่วนรถบรรทุก truck เนี่ย truck only ก็เข้าตรงนี้ เตรียมข้ามไปมาเลเซียกัน อันนี้ก็คือทางรถไฟนะครับน่าจะเดี๋ยวนะข้ามไปมาเลได้ปะถ้ารถไฟต้องข้ามทางฝั่งสะเดาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมเคยได้ยินว่า เราสามารถนั่งรถไฟไปทางมาเลได้เลย อันนี้นั่นอันเนี้ย ตรงข้ามนี่คือมาเลแล้วนะ นี่เพราะว่าเนี่ยชายแดนมาเลเซียอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย feel ก็แอบคล้ายเบตงเบาๆนะเนี่ย ปิดทุกคนปิด
หาร้านกาแฟแล้วก็เผื่อได้อะไรสักหน่อยปะ
ได้ครับได้ หาร้านกาแฟนั่งก็ได้
ร้านกาแฟร้านแบบชาเช้า
สรุปคือยอดเขาสองแผ่นดินขึ้นไม่ได้นะครับ เขาปิดปรับปรุงพื้นที่อยู่แล้วก็มันต้องผ่านรีสอร์ทนะครับส่วนรีสอร์ทก็ปิดพื้นที่ไปแล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเนินนมสาวกันต่อ ชายแดนไทยมาเลนะครับ ลงมาแถวนี้เราก็อยากข้ามไปมาเลเหมือนกันเลยเนี่ย แต่ครั้นี้ไม่ได้เตรียมเอกสารไว้จริงๆเอกสารมันก็พร้อมอะถ้าจะข้ามจริงๆนะ คือมีเล่มมีอะไรทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาพาสปอร์ตมา
ผมชอบความชิลแบบนี้มากเลย ไปไป เมื่อกี้ที่ผมพูดไว้ว่ามันจะมีรถไฟสายหนึ่งที่วิ่งเข้ามาเลเลยก็คือที่นี่เนาะ ที่นี่เลยสถานีอยู่ตรงนู้นใช่ไหมบัง
ใช่ครับอยู่ตรงนี้
อ๋อ ก็คือเราสามารถนั่งรถไฟข้ามไปในมาเลได้เลยนะครับแล้วก็ไปต่อของมาเลอีกทีหนึ่ง ไปเที่ยวปีนังอะไรอย่างงี้เนาะ อร่อยอ่ะเป็นชาเย็นที่อร่อยมาก วันนี้เราก็ทานไก่ทอดหาดใหญ่เนาะมานี่
ไก่ทอดปลาดัง
เอาละเรากินอิ่มแล้วเราก็เดินทางต่อไปถ่ายรูปกับเนินนมสาวนะครับ แถวนี้น้ำมันมาเลเยอะมากเลย <laughs> เข้าข้างๆด่านเลยนะครับซอยนี้ ข้างๆนี่คือ Immigration ของมาเลเซียนะฮะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยฮะ โอ้สวย เราต้องถ่ายมาอย่างนี้
และตรงที่ผมอยู่นะครับเขาเรียกว่าเนินสองเต้าซึ่งตรงนี้นะครับเป็นถนนที่เลียบชายแดนระหว่างไทยกับมาเลก็ถ้าใครมานะครับก็ลองมาได้นะครับยิ่งบรรยากาศตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนี่คือแบบสวยมากๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดชมวิวเนินนมสาวนะครับ ตรง เรียกว่าชายแดนไทยมาเลนะครับเนี่ยรั้วสีน้ำตาลเนี่ยก็คือเป็นรั้วของมาเลเซียนะ ใครมีโอกาสมาแถวนี้นะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะ เมื่อเช้าก็ เดินขึ้นเขามาเรียบร้อยตอนสาย มาตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไป เล่นน้ำดีกว่านะครับไปที่น้ำตกโตนปลิวนะ มาเดี๋ยวบางพาไปตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่สายถ่ายรูปชอบมามากนะครับโดยเฉพาะตอนเย็นไม่ก็ตอนเช้านะ คือตรงนี้จะสวยมากๆเลย เฮ้ยแต่อากาศไม่ร้อนนะลมมาเย็น อยู่ดีๆไฟเครื่องโชว์นะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวขี่ไปก่อนถ้าไม่มีอะไรก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ไฟเครื่องโชว์เดี๋ยวต้องไปอ่านคู่มือก่อนว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างนะแต่ว่าก็ยังดีนะถ้าอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยมันไม่มีปัญหาถ้าสมมติรถมีปัญหาอะไรก็มีศูนย์ หรือเปล่า <laughs> แต่ว่าถ้ามันมีปัญหาจริงนะอาจจะต้องยกขึ้นรถไฟแล้วก็เอาไปลงที่บางซื่อนะ ตอนนี้หาแผนสำรองไว้เรียบร้อยนะครับเพราะตอนนี้เราก็กำลังไล่เข้าเมืองหาดใหญ่ละ ตอนนี้ผมดูแล้วคือความร้อนไม่ขึ้นนะความร้อนปกติ แต่ผมดูตลอดทางไงตั้งแต่มาจากกรุงเทพก็ไม่เกิน5ขีด แต่ไฟเครื่องโชว์ ถ้าเป็น Honda มันจะมีบางอาการนะครับที่เครื่องโชว์ก็ตั้งขาคู่แล้วเบิ้ลล้อลอยโดยที่ไม่ปิด traction นะอันนี้ก็ขึ้นขับไปสักพักก็จะหายเองแต่อันเนี้ยผมไม่รู้เลย แต่กำลังเครื่องก็ไม่ตกนะเนี่ยขับบิดได้ปกติ เดี๋ยวต้องเช็คละ น่าจะสกูปปี้นี่สีแดงของคุณลุงเนี่ย ติดตามผมด้วยน่ารักมาก แกบอกว่าแกอยากขี่รถเที่ยว เมื่อกี้จอดติดไฟแดงนะแกบอกอยากขี่รถเที่ยว แต่ยังไม่ค่อยกล้า บอกว่าไปได้เลยสกูปปี้นี่ยิ่งสบายเลยเกียร์ออโต้บิดอย่างเดียวบิดกับเบรก
ไถ ไบเกอร์เลยเหรอเนี่ย
<laughs> ครับผม
โอ้ใช่แล้วผมตามอยู่ตัวจริงเลยเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้เจอตัวแล้ว
<laughs> อ๋อคุณลุงไปไหนครับเนี่ย
โอเคกลับบ้าน
อ๋อ เดินทางปลอดภัยครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ <laughs> รอบที่แล้วผมไม่ได้นี่นะเดี๋ยวผมจะลองใช้เลนดึงเข้าไปดูน้ำตกอยู่ข้างหน้าเนี่ย ไปเล่นน้ำตกกานู่นน้ำตกไหลลงมาจากบนเขา แต่เราน่าจะไปเข้าวังเจ้าคุณแคมปิ้งนะครับ เนี่ย200 เมตร ตรงนี้ก็มีร้านอาหารแต่เหมือนจะปิดนะ โอ้คนนี้คนเยอะ
ที่นี่คือวังเจ้าคุณแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนู่นเห็นบังละ บังแอบไปเล่นตรงนู้น บรรยากาศดี นึกว่าบังจะลงตรงนู้นกัน <laughs> นึกว่าจะลงตรงนู้นกัน นั่งไปนั่งมานะครับนี่ฝีมือประติมากรรม ฝายนะครับด้วย <laughs> ทำเป็นเขื่อนกั้นน้ำเลย ดูฝายเรานะฮะอันนี้สร้างเองนะครับระหว่างที่เราเล่นน้ำกันนะครับผมก็เพลินๆอ่ะโยนไปเรื่อยๆอ่ะสร้างเป็นฝายเลย
ฝนจับกลุ่มมาแล้วนะฮะ ก็ดับร้อนได้ เยอะเลย เล่นน้ำตกเสร็จขึ้นมาอาบน้ำต่อโอ้สบายสบายตัว โอ้ยฝนตก
ตอนนี้ผมกลับมาที่โรงแรมเดิมนะครับ The Bedroom ตรงนี้ ตอนนี้ลดอาการไฟโชว์ เดี๋ยวผมจะไปที่ศูนย์เวสป้าหาดใหญ่ ใช่ไหมครับบางอยู่ใกล้ๆโรงแรมเราเลยใช่ไหม
ใกล้ๆครับประมาณไม่ถึง2 โลครับ
อ๋อโอเค สบายเลย เดี๋ยวลองไปให้เขาเช็คโค้ดให้ก่อน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวขับกลับปกติเลย แต่ถ้ากลัวอาการกำเริบเดี๋ยวอาจจะยกขึ้นรถไฟพรุ่งนี้เลยนะ ไม่ไปต่อแล้ว <laughs> มีด้วยมีศูนย์ Aprilia เวสป้าด้วยกันเลย เดี๋ยวลองให้เขาเช็คให้แป๊บหนึ่งนะครับ มีเพื่อนด้วยสีเดียวกันเลย อ่ะไปหาหมอกันลูก หาหมอหาหมอ ดูเหมือน น่าจะไม่มีอะไรมากหรือเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวรอช่างมาบอกแล้วกัน เกิดอะไรขึ้นครับพี่
อันนี้ช่างลุกโค้ดอะไรแล้วโค้ดเซนเซอร์นี่น้ำมันหนาเกินไป
เซ็นเซอร์น้ำมันหนาน้ำมันมาเลยนะ
อ๋อใช่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไปบอกช่างพอลุกโค้ดใช่ไหม
ครับ
ไฟเครื่องหายเลยที่โชว์ไฟเครื่องมัน
อ๋อหายเลยแสดงว่าเติมน้ำมันมาเลย
ใช่ อ๋อพี่ไปเติมน้ำมันมาเลย
2 ลิตร <laughs> 60 บาทมันขึ้นตอนเติมวิ่งไปประมาณ10 โลแล้วมันก็ขึ้น10 กว่าโลใช่ครับ โอเค หายซ่าแล้วทุกคน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันตอนนี้เราถึงเขาคอหงส์แล้วนะ ตรงนี้เรียกว่าเขาคอหงส์
พระพุทธมงคลมหาราชหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อแต่ว่าจุดตรงนี้คือเขาเรียกว่าเขาคอหงส์
เขาคอหงส์ครับ
แลนด์มาร์ค
ของหาดใหญ่ชมวิวเมืองหาดใหญ่
ของหาดใหญ่ แลนด์มาร์คชมวิวเมืองหาดใหญ่
เวลาช่วงปีใหม่นะคือเขาจะมาดูพลุกันบนเนี้ย
ครับ
แล้วก็ทั่วเมืองหาดใหญ่อะเขาจะจุดพลุ
อ๋อ
พอจุดพลุแล้วแบบมันจะขึ้นพร้อมๆกันแล้วมันจะสวย ปีล่าสุดนะปีใหม่ปี67เนี่ย ต้องจอดรถข้างล่างนู่นน่ะเดินขึ้นมาเนี้ย
อ๋อก็คือขึ้นบันได
ขึ้นบันไดนั้นใช่ครับขึ้นมาเนี้ย
อันนี้มา อ๋อคือเมืองหาดใหญ่ใช่ไหมครับ
นี่เมืองหาดใหญ่เลยหมดเลย
ทั้งหมดนี่คือเมืองหาดใหญ่คือบางคนเข้าใจผิดว่าสงขลากับหาดใหญ่คือที่เดียวกันผมเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจว่าหาดใหญ่อ่ะก็คือสงขลาก็คืออำเภอเมืองอ่ะอยู่ตรงเนี้ย
คนจากที่อื่นมาถามคนสงขลาว่าอยู่หาดใหญ่เอ้ยอยู่ที่ไหนบอกอยู่หาดใหญ่อยู่สงขลา
อ่า
อ๋ออยู่สงขลาเลยไม่ใช่ก็คืออยู่หาดใหญ่
อ่า
หาดใหญ่ก็คือสงขลาผมอยู่หาดใหญ่
หาดใหญ่ก็คือหาดใหญ่
มัน ใช่มัน ส่วนมากคือเขาจะตอบกันอย่างนั้น
อ่าคือมันคนละโซนกันนะว่างั้น
ใช่ครับตัวเมืองสงขลามันจะอยู่ฝั่งโน้น
อยู่ข้าง พระพุทธมงคลมหาราช พระประจำเมืองหาดใหญ่ อันนี้คือ cable car นะทุกคนแต่ว่าคือตั้งแต่โควิดบางบอกว่า เขาปิด แบบปิดชั่วคราวแต่จริงๆมันเหมือน <laughs> ปิดถาวรเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ก็จะนั่งไปฝั่งนู้นฝั่งทางทิศเหนือของ หาดใหญ่ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับผมว่าไม่เห็นพระอาทิตย์ตกละไม่เห็น sunset นะครับเพราะว่าเมฆบังหมดละ และสุดท้ายนะครับด้วยความกังวลเรื่องรถของผมเนี่ยก็เลยคิดว่าผมจะตีรถกลับเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดมีปัญหาระหว่างทางอีกมันจะลำบากนะครับ
วันนี้เราก็ จะไล่ขึ้นกรุงเทพกันแล้วนะครับ ไปเอาน้องลักกี้ก่อนนะครับ น้องลักกี้อยู่กับบัง เราก็จะไล่ขึ้นกรุงเทพกัน เดี๋ยว ลักกี้ ลักกี้พ่อมารับแล้วลูก โอเค <coughs> บังสวัสดีครับ
ขอบคุณบังนะครับที่ดูแลแล้วก็ต้อนรับผมในทริปนี้
ได้ครับ ยินดีครับผม
ครับ
ทริปหน้าเจอกันเนาะ
ครับทริปหน้าเจอกันน่าจะเป็นรอบมาเลยนะครับเดี๋ยวน่าจะลงมาอีกรอบหนึ่งนี่ครับก็มารับน้องลักกี้ฝากไว้กับบัง <laughs> งั้นเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมได้ ครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอเคมาแล้วครับบังขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวถึงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวผมทักบอกครับโอเคครับ ขึ้นอีกแล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะขี่กลับได้เพราะว่าผมยังคิดว่าน้ำมันยังหนาอยู่เพราะว่ายังใส่ ไอ้นี่ไว้อยู่นะ มันยังมีน้ำมันมาเลยเดี๋ยวเราไปเคลียร์ที่บ้านทีเดียวเลยแล้วกันเพราะว่าดูทรงแล้วอะไรอุปกรณ์อะไรไม่น่ามีอะไรแค่เรื่องน่าจะเป็นเรื่องเซ็นเซอร์มากกว่านะฮะ
และสุดท้ายนะครับเราก็ใช้เวลาเดินทางจากหาดใหญ่มาสู่กรุงเทพรวมระยะเวลาทั้งหมด 18 ชั่วโมง และทริปนี้สรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆประมาณ 5,000 กว่าบาท แยกเป็นค่าน้ำมัน 2,736 บาทนะครับด้วยระยะทาง 2,344 กิโลใช้น้ำมันไปทั้งหมด 68.8 ลิตร ค่าเฉลี่ยที่ได้ออกมาจาก Aprilia นะครับก็ 34 โลลิตร ตกกิโลเมตรละ 1.1 บาท ประหยัดพอตัวในความเร็วที่ค่อนข้างก็ถือว่าเร็วนะครับสำหรับรถคันนี้ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ